คุณน่าไปอยู่แบบว่า
โปงลางนะ
ขบวนขันหมากอ่ะ
ฉันชอบนะเวลางานบ่งงานบวชใครฉันยืนข้างหน้าตลอดเพราะเขาบอกว่า
อยู่หน้าสุดเลย
ลำหน้าน่าจะได้เป็นนางฟ้า
จริงหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
ใช่ เฮ้ยอย่าหิว
เอาหิวเหรอ
ขึ้นเสียงสูง
เอาละ
ใช่
ลงเสียงต่ำเฉยเลย
โอ๊ยกาจะขึ้นไม่ได้เลยเมื่อกี้นี้มาไม่พริ้วเลยเอาล่ะมาที่ช่วงที่2ของรายการเรานะคะอย่างที่เกริ่นกันไว้เรื่องของพี่พิมพ์ซอนย่าแล้วก็
ดีนะเซิง ครับ แรง
สามี
เมื่อไร Boy จะบอกรัก
เมื่อไหร่ Boy จะรักต้นหอม เขาเชียร์นะ คุณจะทำให้แฟนๆผิดหวังไม่ได้นะ Boy
อ๋อเอาอันนี้ก็เล่นกับ SMS
นะคะก็คือพอมีข่าวว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะเลิกลากันไปแล้วเพราะจะแต่งงานได้ปีกว่าๆเท่านั้นเองนักข่าวเองไปเจอเพื่อนนางแบบหลายคนปิดปากเงียบอีก
ครับ ครับ
คุณดูสิว่าทำให้ข่าวลือนี่มันมีน้ำหนักมากขนาดไหน
ครับ
ฉะนั้นนะคะนักข่าวมีโอกาสได้ไปเจอพี่พิมพ์ซอนย่าก็เลยต้องคว้าตัวมาถามแล้วค่ะว่าตกลงเนี่ยเตียงหักจริงหรือเปล่าคะ
อือฮึ
ไม่จริงสิคะถ้าคุณสามีบ้างานป่านนี้เขาก็ประชุมไม่มาเฝ้าภรรยาเดินแบบหรอคะคือเขาเมื่อเขาทำงานเสร็จปุ๊บไม่ว่าจะดึกขนาดไหนเขาก็ต้องแวะมาจุ๊บที่กองถ่ายก่อนนอนก่อนกลับบ้าน หรือตอนเช้าก็ต้อง make sure ว่าจะทานอาหารเช้าด้วยกันคือไม่มีช่วงที่แบบ ห่างกันน่ะคือเราต้องอย่างน้อยหนึ่งวันนี้เราต้องทานหนึ่งมื้อแล้วก็ต้อง good night kiss ก่อนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยังหวานกว่าเดิมด้วยซ้ำพี่ว่า <laughs> ถ้าเห็นดอกไม้ที่คุณสามีเอามาให้วันนี้ต้องหมั่นไส้แน่ค่ะ
น่ารักอ่ะเขาไม่ได้เตียงหักซะหน่อยคุณเขาออกจะสวีทกัน
ข่าวไปเอามาจากไหนเนี่ย เพราะว่าคู่นี้หวานมากถ้าเกิดเตียงหักฉันก็ไปแต่งงานแล้วนะ
คุณนายคิส
เอ้ยเอาว่ะ
ไม่ฮะ
แต่นี่คุณนายคิกนะ
คิกนะ
ไม่ได้คิสนะเพราะหวานนะจริงๆแบบคนที่แบบเป็นแฟนกันก็ควรจะเติมความหวานกันแบบนี้ตลอด
หวาน แล้วเตียงหักคืออะไรภาษาในวงการบันเทิงชอบมีภาษาแปลกๆคุณว่าไหม
เตียงหักก็หมายถึงแบบว่าเลิกล้างกันไปคุณเข้าใจหมายถึงอะไรเตียงหัก
ไอ ผมก็เข้าใจอีกแบบนึงแต่ขอไม่อธิบายแล้วกัน
หยุดความคิดนั้นไว้นะ
ทำไมอ่ะ หมายถึงว่าเฟอร์นิเจอร์
คนลามกคนจกกระเปดคนผีทะเล
อ้าว
ที่คิดลามกใช่ไหม
ตายละ ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าไอ้เฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อมาเนี่ยอาจจะขาเตียงไม่ดี คือคนนอนด้วยกันคือบางทีนอนสองคนไงมันกระโดดขึ้นไปสองคนเตียงก็จะหัก
โอ้ยนึกว่าคิดเหมือนฉันโล่งอก
นั่นไง <laughs> คุณก็คิดเรื่องของเรื่องอ่ะ <laughs> เอา
เอาล่ะไปดูข่าวอื่นกันบ้าง
ครับผมมาถึงข่าวนี้ดีกว่านะฮะมีข่าวกระแสออกมาว่านะครับคุณพจน์อานนท์เนี่ยยื่นข้อเสนอให้คุณแอนนี่บลูคเงิน 50,000 บาทและขอให้จบคดีความกับคุณฟิล์มเนี่ย
อุ้ยเหรอ
คุณแอนนี่จะว่ายังไงครับกับกระแสนี้
มากกว่า ว่ามันจะลงเอยยังไงจริงๆเนาะเพราะว่ามันก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมามันก็ ก็ต้องคอยดูตอนจุดจบว่ามันจะเป็นยังไงค่ะเพราะแอนก็ไม่อยากจะคาดจริงๆอ่ะ
ได้คุยกับพี่พศหรือกับเฮียเป็นการส่วนตัวบ้างไหมครับ
ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้คุยเลย
ยังไม่มีการติดต่อกลับมาจากฝั่งนู้นเลย
ยังไม่มีเลยค่ะไม่มี
แต่ทางนู้นเขาปฏิเสธเรามั่นใจ ทางฝั่งเราแค่ไหนยังไงครับ
ก็เต็มที่เนาะ
ถูกฟ้องกลับนี่กังวลไหมครับ
ไม่ค่ะไม่กังวลเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ทีนี้ในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นการไกล่เกลี่ยครั้งแรกจะไปด้วยไหมคะถ้าเป็นการเจอกันครั้งแรกเลย
เราก็ควรต้องไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเจ้าตัวต้องไปเองก็ต้องไปค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ แบบน้องน่ารักเนาะน้องทีคายุนะครับน่ารักมากเลยคือแก้มยุ้ยมากอ่ะ
ใช่
ขาวยุ้ยเชียวคุณ
ก็เป็นคดีที่อาจจะเป็นมหากาพย์อีกเรื่องหนึ่งติดตามกันว่าบทสรุปจะเป็นยังไงขอให้มันจบก่อนน้องโตแล้วกัน
อายุเท่าไหร่อ่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
8
เดือนใช่ไหม
ใช่ไหมยังไม่ถึงขวบเลยเธอ
เพิ่งคลอดเดี๋ยวเรียกเพิ่งคลอด
เพิ่งคลอด
เพิ่งคลอด
เอาล่ะมาที่ข่าวเขามีข่าวลือคู่เกาเหลาคู่ใหม่ของวงการนะคะกุ๊บกิ๊บกับน้องแอร์สตรอเบอรี่ชีสเค้กไงที่มีข่าวว่าน้องแอร์เนี่ยนะคะเป็นมือที่3แย่งมาริโอออกจากอกกุ๊บกิ๊บเลยทำให้ทั้งคู่หลังจากที่เป็นเพื่อนกันมาอย่างยาวนานแสนนานนะถึงกับเกาเหลาโอ้โห เมาแรงมากนะคะถ้าเกิดเมาว่าน้องแอร์เป็นมือที่3เนี่ยนักข่าวไปเจอทั้งคู่ค่ะเลยจับสัมภาษณ์คู่กันซะเลยตกลงเกาเหลาไม่เกาเหลากันคะ
ครับ
กับพี่แอร์ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยอาจจะแบบคนอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าเห็นแบบพี่แอร์เล่นละครโออะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนต้องชอบกันใช่ไหม
ในเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยแบบอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าแบบเกาเหลากันหรือเปล่า
คือแอร์ไม่มีการติดต่อกับโอ้แบบ หลังกองถ่ายเลยคุยกันในกองเสร็จปุ๊บกลับบ้านต่างคนต่างกลับบ้าน
คนจะมองว่าเหมือนแบบสร้างกระแสไหมเพราะว่าเกาเหลาเป็นข่าวเกาเหลากันแบบก็มาออกงานคู่กันแล้ว
จริงๆอ่ะไม่ใช่สร้างกระแสหรอกเพราะว่าข่าวเนี้ยมันไม่ได้เกิดมาจากพวกหนูเดินออกมาพูดว่าแบบ ทะเลาะกันหรือว่าพวกหนูไม่ได้แบบว่าทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจจะเป็นแค่แบบกระแสข่าวออกมาเฉยๆเนาะมันก็เลยไม่จริงอ่ะก็เลยร่วมงานกันได้ไม่มีอะไรค่ะ
โอเค
ยืนยัน
กันว่าเราสองคนก็ยังรักกันดีค่ะไม่มีเรื่องเกาเหลาไม่มีเรื่องมือที่สามแน่นอน
ใช่แล้วก็ไม่ได้สร้างกระแสอะไรด้วยเนาะค่าตัวยังเท่าเดิมนะคะ
นี่ไงปิดท้ายด้วยค่าตัวยังเท่าเดิม
แอบฝากบอกผู้จัดสักนิดนึงว่าค่าตัวยังเท่าเดิม
นะครับไม่ได้สร้างกระแสอัพค่าตัวแต่อย่างใด
นะคะก็เคลียร์กันไปเพราะว่าแหมน้องแอร์เขาก็หัวใจไม่ว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้มี SMS ส่งมาว่าอะไรนะคุณ
อยากให้เวียกับใหม่เล่นละครเรื่องบ้านสายทอง
บ้านสายทอง เป็นอะไรชายแต่ผมอยากเล่นเป็นชายน้อยนะ พี่ป๊อกกะวังกะ
อันนั้นเขาเด็กมากไปเล่นเป็นเพื่อนหญิงแม่หมอบแม่ เป็นเพื่อนหม่อมแม่ตอนเล่นไพ่เหมาะ
เราจะไม่รักกันก็ตอนนี้แหละ
ไปข่าวต่อไปไหม
<laughs> มาถึงข่าวนี้เลยดีกว่านะครับหลังจากคือคุณเอ๊ะกับคุณเจมเนี่ยคบกันมานานมากแล้วคุณไม่แต่งงานกันสักทีเขาคบกันมากี่ปีแล้ว
ค่ะ ใช่ อุ้ยเป็น10
ร่วม10ใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าที่ไม่แต่งงานกันสักทีเนี่ยเพราะว่าคุณเจมเนี่ยแอบไปซุกกิ๊กนักศึกษาสาวสวยจนกระทั่งไปซื้อคอนโดแล้วอยู่ด้วยกัน
อ๋อมีข่าวเมาเป็นตุ๊ดบ้างล่ะล่าสุดมีกิ๊กอีกแล้วเหรอ
มีกิ๊กอีกแล้วตอนนี้ไปถามดีกว่าแล้วจับคู่
ยังไง
ถามกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงครับสำหรับข่าวนี้
ครับไม่มีหรอกครับเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าข่าวอันนี้มาได้ยังไงนะฮะเพราะว่าเวลาที่แสดงอะไรสักอย่างเนี่ยก็จะมีข่าวไปทางด้านนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างคราวที่แล้ว ก็มีข่าวว่าเป็นเกย์ช่วงหนึ่งแล้วนะฮะ คราวนี้มาเล่นบทเจ้าชู้ก็กลายเป็นว่ามีซุกกิ๊กนักศึกษาอะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าตอนที่ผม แสดงละครเวทีเนี่ยผมต้องไปเช่าคอนโดอยู่เพื่อให้มันใกล้กับรัชดาลัยใช่ไหมครับแล้วตรงนั้นเองอาจจะเป็นที่มาของข่าวลืออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่เครียดค่ะเฉยๆก็อย่างที่บอกว่า ถ้าเราไม่แข็งแรงนะไม่เชื่อกันไม่ไว้ใจกันละกันก็คงจะคบกันมานานขนาด12 ปีไม่ได้อะค่ะเพราะฉะนั้น เอ๊ถือว่าเอ๊ให้เกียรติเราก็เชื่อใจคนที่อยู่ข้างๆเอ๊
เราค่อนข้างจะรู้ไส้รู้พุงกันหมดว่าอะไรมันเกิดขึ้นในชีวิตบ้างไปกินข้าวกับใครตรงไหนอะไรยังไงก็รู้กันหมดนะครับ
โอ้ยก็ยังคงเป็นคู่หวานอยู่สรุปเป็นข่าวเลย
12 ปีคุณนานมากนะ
ใช่
คือ
ก็ยังรักกันดียังอยู่ดี
ผมว่าตอนนี้เริ่มเป็นความผูกพันแล้วเป็นความเป็นเพื่อนกันมาก
อยู่กันเป็นเพื่อนไปละ
อยู่เป็นเพื่อนกันไปแล้วนะฮะ
Boy เหมาะสมกับต้นหอมมากๆอยากดู
ครับ
Boy เล่นละครอีก
ครับผมตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ครับ
แล้วก็มีคนพูดถึงเรื่องของชีวิตปื้นฝุ่น
ครับผม
แจ้งเกิดน้องตุมตามสมัยก่อน
หายไปไหนน้องตุมตาม
โตแล้วด้วย นะคะ
รู้สึกว่าน้องตุมตามนี่เป็นลูกนักแสดงด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณแม่คุณลูกก็หายไปเลยทั้งคู่
คุณแม่ยังพอมีปรับปลาย
เหรอฮะ
นะคะอุ้มรักอยากให้กลับมาทำใหม่ Boy รักต้นหอมจริงๆนะคะนี่เป็นการ confirm น่าจะเป็นคนวงในคุณคิดอะไรกับดิฉันขนาดนั้นเลยหรือเปล่าคะ
จ้ะ ไอ้คุณก็น่าจะฟังทางนี้บ้างอะไรก็น่าจะถามความรู้สึกอะไรผมบ้าง
ไม่
คุณมาถึงคุณก็ใส่เอาใส่เอาอย่างนี้อยากให้อ๋อมกับอ้ำแสดงละครคู่กันมาก
อ๋อมอรรคพันธ์
ครับอ้ำอธิชาติ
ใช่ไฟ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ้ำพัชราภา
อ้ำพัชราภา
มีอะไรอีกอ่ะ
อะไรของคุณเนี่ยเอาแล้วช่วงหน้ามีอะไรครับ
ส่งกันเข้ามาช่วงหน้าเป็นบันเทิงต่างประเทศนะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายรวมไปถึงสกู๊ปที่เราบอกว่าดาราเนี่ยนะคะอยากจะให้ละครเก่ากลับมามีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ
SMS นี่ตลอด